สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลยนะคะ จะเป็นชั้นเก็บของเล็กๆของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนคือแบบมันไซส์จิ๋วมากเลยนะ คืออันนี้ได้มานานแล้วน่าจะประมาณแบบ ได้มาตอนประมาณ ปีใหม่ ปีที่แล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ก็นานแล้วแหละ แต่ว่าเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าข้างในมันคืออะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยค่ะ ว่ารายละเอียดข้างนอกมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะประกอบเป็นรูปลายสักตรงนี้แล้วก็เป็นสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีพวงกุญแจนะด้านหลังก็จะโล่งๆนะไม่ได้ตกแต่งอะไร แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ ที่มันแบบ ครอบไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เปิดออกมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเราขอไปเปิดก่อนนะเพราะมันเปิดยากนิดนึงนะโอเค ตึดึงข้างในก็จะประกอบไปด้วยขนมแล้วก็ของต่างๆนะ อันก่อนอื่นก็จะเป็นสติกเกอร์ อันนี้นะคะ จะเป็นเหมือนสแตมป์นะ เอาไว้สะสมแล้วก็ เป็นสแตมป์เซเว่นนะคะ ทุกคนก็เป็น1 บาทกับ3 บาทนะ อันนี้เอามาตกแต่งเพราะมันสวยดีนะ แล้วก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นสติกเกอร์2แผ่นนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้เลย แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นขนมแฮร์รี่พอตเตอร์แบบอันเล็กนะ คือที่บ้านมีอยู่แล้วเราก็เลยเอามาเก็บไว้ในนี้นะ แล้วก็เป็นเยลลี่ลูกตานะคะ นี่เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวนะ อันนี้คือต่อคิวกันอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็น ยางลบนะคะ นี่จะเป็นยางลบ นี่มียางลบแบบนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยลายน่ารักมาก แล้วก็จะเป็นยางลบอุ้มเท้าแมวนะคะ แล้วก็จะเอาวางไว้อย่างนี้เลย นี่นะ แล้วก็สติ๊กเกอร์ไว้อย่างนี้ แล้วก็ปิดค่ะ ปุ๊บ นะคะ แล้วก็จะเป็น พวงกุญแจนะคะนี่ก็จะเป็นที่เอาไว้ล็อก แล้วก็จะเป็นกุญแจไว้ไขนะ เดี๋ยวเรากลับคืนกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้เราก็ปิดเก็บของในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นของเราที่มีของอยู่ข้างใน คลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดอกเหมยอามิจังนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย